ทุกคนครับ เคยเจอปะ นี่ดู ฆ่าเสร็จแล้วซ้ำศพ เหมือนไม่เคยฆ่าใครมาก่อน <laughs> ไม่รู้เก็บกดมาจากไหน ทั้งๆที่ตี้เราก็ไม่ได้แบบไปซ้ำศพก่อนหรือว่าแอคใส่ก่อนนะ ไม่รู้ว่าแค้นหรือเปล่าไม่รู้อะ ฆ่าได้หรือว่าแค้นนะ อะไรประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> ทั้งๆที่แบบตี้เราไม่ได้แบบไปฆ่าหรือไปแอคหรือว่าไปซ้ำศพก่อนนะ นี่ผู้ชายคนเนี้ยที่ผมฆ่าสงสัยแค้นอะ สงสัยแค้นที่ผมฆ่ามันได้หรือเปล่าไม่รู้ ดูตาแรกเรานำก่อนนะ ตาที่สองเขาตีมาได้นะครับ ตาที่สองนี้เราพลาดไป เพื่อนเราพลาดไปนะฮะ มาตาที่สาม ดีนะที่ผมสุ่มทีมที่แบบประสานงานกันได้ดีแบบสื่อสารกันรู้เรื่อง ไม่เหมือนบางตา บางตานี่ผมสุ่มเจอแต่ทีมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เล่นใครเล่นมันไม่สนคนรอบข้างเลย ดีนะครับ ตานี้ผมสุ่มเจอเพื่อนที่แบบเข้าขากันได้ดีอ่ะ ประสานงานกันได้ดีนะ ก็เลยแบบตีตื้นมาได้นะ ก็เลยตานี้ก็ <laughs> เพื่อนเราก็น่าจะแค้นอยู่แหละ <laughs> มาถึงรอบนี้เราก็เตรียมบุกอย่างเดียว เพราะเราได้เปรียบเรื่องเสบียงนะฮะ เพื่อนเราเป็นคนเปิดก่อน <laughs> เราเป็นคนตามทีหลัง <laughs> ยีผมปาระเบิดมันยังน็อกได้หนึ่งตัวนะ ปาระเบิดไปน็อกได้หนึ่งตัว เพื่อนผมดาวผมก็พยายามชุบเพื่อนผม ดีเราเข้าใจกัน เจอตี้ที่แบบเข้าใจกันได้ <laughs> ถ้าสุ่มทีมแบบไม่ประสานงานกันนี่โอ้ตายเลยนะตาเนี่ย ตานี้ผมก็เก็บสามไปเลยนะตานี้ มันได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งถ้าเอาสกิลกดใช้มา ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถยิงเราได้นะ มารอบนี้เราก็บุกอย่างเดียวแล้ว เพื่อนเราบุกอย่างเดียว ตอนนี้ผมก็ปาระเบิดน็อกไปอีกหนึ่งตัวนะ
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
ผมก็เลยแบบกระโจนเข้าไปเลย เนี่ย เวลามีสกิลกดใช้แบบนี้ศัตรูไม่สามารถยิงเราได้ไง มันได้เปรียบตรงนี้แหละ ถ้าทุกคนเจอสถานการณ์แบบผมนี่ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ ถ้าชนะได้แล้วคิดว่าจะซ้ำกลับไหมครับ ลองคอมเมนต์บอกได้นะ